มาดิอย่าให้ต้องฉุน อย่าให้ต้องฉุนมา มาอีกอย่าให้ต้องฉุน โอ้โหมาเบาจัดเอ้ยอ่ะเดี๋ยว คูณร้อยอุ้ย เฮีย ผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรียกว่าอยู่กันในเกม หายนะมาเฟียนะผมมาอ๋อ หายนะเปล่าวะ หายนะมาเฟียเปล่าหรือว่าหายนะมาเฟียน่าจะหายนะยะนะนั่นแหละนะฮะหายนะนะครับผม <laughs> โหแต่ละชื่อนะผมแต่ละชื่อเหลือจะเชื่อนะฮะ มาเฟียเกมนี้จัดสักหน่อยนะผมว่าตารางการจ่ายจะเป็นยังไงนะผมก็มาดูกัน คร่าวๆกันนิดนึงนะผมว่าอะไรจ่ายเยอะสุดอะไรจ่ายน้อยสุดนะผมก็จ่ายเยอะสุดน่าจะเป็น มาเฟียผม ตามมาด้วย เงินนะผมและชิปนะฮะแล้วก็เป็นแก้วเหล้านะผมแล้วก็สนับมือ นะหมวกแล้วก็กุหลาบนะครับผมขาดไม่ได้เลยมาเฟียเนี่ยต้องใส่หมวกนะฮะ ไปขอเริ่มกันก่อนเลย มาเฟียหน่อยมาเฟียจะเป็นยังไง วายมาวายเป็นกระเป๋า อยากเป็นมาเฟียใจต้องนิ่งนะฮะอุ้ยอยู่ค้างด้วยมาอุ้ย เฮ้ยแจ๋วว่ะ และอีกสองตัว เปิดเปิดแค่อันเดียว อุ้ยอุ้ยทำไมวายนี้มันเป็นหรือว่าอ๋อเป็นทุกอัน เป็นทุกอันอ๋อเป็นทุกอัน เปิดเข้ามาครับผม และคูณสามโอ้โห คูณสะเบ้าเลย มาฮะ ไม่มา ปลูกมาเกมนี้มาเงียบเนาะ อืม เออ ไม่ค่อยมาเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวรอวายมาอีกทีนึงเดี๋ยวผมเข้าเข้าสูตรเลยดีกว่าดูทรงละ นะฮะ ไม่ออกจริงว่ะ โอ้โหไม่ออกจริงว่ะ เออเข้าไป เข้าให้หน่อยเถอะ อึ๊บโอเค ไอใจก็นึกว่ายังไม่มาแล้วไง มาครับผมเรามาลุยกันดีกว่าในวายนะครับผมอุ้ยคูณถึงร้อยเลยเหรอ เอาดิ อยากเห็นคูณร้อยอ่ะ คืออยากเห็นคูณร้อยไง คืออยากเห็นคูณร้อยไง อ๋อมันเปิดเอ้ย คูณยี่สิบอืม นึกว่าจะคูณร้อยให้ เอาว่ะเกมนี้ผมว่ามีแววสนุกแน่ ถ้าเข้า scatter นะผมว่าน่าจะสนุกใน scatter น่าจะสนุกมากกว่า เดี๋ยวรอบหน้าทำมาเล่นนะครับผมว่าจะซื้อไอ้นี่เลยดีกว่า free spin เลยดีกว่านะผมแล้วเข้าไปที่อยู่ที่คูณสิบเบาไป มาเบานะเนี่ย มาเบาจัดเลย โอ้โห คูณห้า โอ้โหหน้าออกเยอะอะแบบตัวหน้าออกแบบเยอะอะแต่ไม่ออก โอ้โหดูดิ ตัวหน้าออกเยอะแต่ไม่ออกอะ เออ เออ เปิดมาเปิดมาคูณเท่าไหร่ คูณสิบสี่ ถือว่าโอเค มาครับผม เอาไปแตกนอกกันดีกว่าแตกในแล้วไม่ค่อย work ว่ะ แตกในไม่ค่อย work เรามาแตกนอกกันดีกว่านะครับผม นะขอให้แบบว่ารู้แล้วรู้รอดกันไปเลยดีกว่ามา มาดิอย่าให้ต้องฉุน อย่าให้ต้องฉุนมา มาอีกอย่าให้ต้องฉุน โอ้โหมาเบาจัดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว คูณร้อยอุ้ย เชี่ย เชี่ยมาฟักโต๊ะเลย โอ้โหห้าเจ็ดเจ็ดหมื่นห้า พอเลยครับผมเป็นเกมที่มีสตินะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม